ค่ายนะครับ BEONCLOUD นะครับต้นสังกัดของ มาย อาโป นั่นเอง ที่ได้เปิดตัวค่ายเพลงคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการที่ชื่อว่า BEONCLOUD Music นะคุณผู้ชม งานนี้นะ ต้องปังมากแน่คุณผู้ชม เพราะว่าได้ส่งนี่เลยพี่ใหญ่ของค่ายนะครับ อย่างมายภาคภูมินะครับ ลงสนามเป็นพระเอก MV กับซิงเกิลแรกที่ชื่อว่าขาด Without Me โดยดึงศิลปินนะครับคุณภาพอย่าง StampApiwat นะ มาเป็นคนร้องเพลง เพื่อถ่ายทอดความเศร้า ความเหงา อารมณ์ดิ่งนะครับ จนตับแทบพังกันไปเลยนะ ขอบอกเลยว่านะครับมายกับพี่สแตมเนี่ยเคยเจอกันมาแล้วนะในงานคอนเสิร์ตกินพอซึ่งตอนนั้นน่ะหนุ่มมายยังมีแซวๆบนเวทีว่าถ้ามีซีรีส์เรื่องหน้าน่ะอยากให้พี่สแตมอ่ะมาเล่นเป็นพ่อผมอีกด้วย แล้ววันนี้นะถึงอาจจะไม่มีซีรีส์แต่ก็มาร่วมงานกันแล้วในฐานะเพลงนั่นเองคุณผู้ชม ความตื่นเต้นของแฟนคลับนะครับ บอกเลยว่าปังมากส่งให้เกิดแฮชแท็กนี้เกิดขึ้นกับ BEONCLOUD Music นะครับมาแรงติดเทรนด์อันดับที่ สอง กันไปเลย
อืม
แน่นอนคนนี้ต้องมานะครับ กับคู่จิ้นสาย support อย่างอาโปนะ ก็ได้retweet นะครับโปสเตอร์ MV ใน X และเขียนแซวว่า รอลองเงาเงาสาวสาวละลายเออแล้วก็มีห้าห้า
อื ม
ห้า หก ตัวคุณผู้ชม แล้วก็มีการแบบว่า
เออ <chuckles>
แอปไปหานะครับมายภาคภูมิแล้วก็มีการแฮชแท็กนะครับ BEONCLOUD Music และยังได้โพสต์นะครับลงใน ไอ จี Story และเขียนข้อความไว้ว่า พี่มายเล่น MV แรกของค่ายอีอีแอบเห็นแกถ่ายตัวเองตลอดเวลาอีอีวันนี้ได้เห็นแล้ว อยากอยู่ในวิดีโอบ้าง หรืออยู่ต้องไปดูอีอีแงวแงว
<laughs>
เราแฟนคลับก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยหรือจะมี big surprise หรือเปล่าเหมือนกับว่าอาจจะมีแบบว่ามาแจม big surprise ให้เห็นใน MV นี้หรือเปล่า
เนี่ยแบบแซววอแหวนมีบ้างไหมเนี่ย
แงงแงงเลยอ่ะคุณผู้ชมถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ บอกเลยว่ารอลุ้นกันได้นะครับ
จ้ะ
เพราะว่า MV ซิงเกิลขาดของพี่สแตมเนี่ย จะได้ฟังกันนะครับ วันที่ สิบแปด มกราคมนี้
อืม
เวลาดี หกโมงตรงเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เตรียมดูพระเอก MV อย่างหนุ่มมายได้เลยบอกเลยว่า หล่อทะลุจอทะลุ MV แน่นอนคุณผู้ชม เออ